สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูไร่อ้อยบ้างครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยครับนะครับในยุคปุ๋ยแพงแบบนี้มีวิธีการดูแลไร่อ้อยอย่างไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสายันแย้มยาง อยู่ดมธัญญาตากฟ้านครสวรรค์ครับ
อืมไร่อ้อยของพี่เนาะกี่ไร่ครับ
แปลงตรงนี้ติดบ้านนี้ยี่สิบไร่ครับ
อ่าแปลงที่ติดบ้านยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ ครับ
พันธุ์อะไรแปลงนี้
อันนี้ก็พันธุ์ขอนแก่นเนี่ยนะครับ
พันธุ์ขอนแก่น
ขอนแก่น
อ่าอายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
สามเดือนครับสามเดือนครับได้
สามเดือน เอาจริงๆเลยเห็นอ้อยของเราตอนนี้เป็นยังไง
ก็พอใจ พอใจ พอใจมากเลย <laughs> พอใจมาก
อ่าพอใจพอใจมากเลย
พอใจมากเลยดีกว่า
คือเขียว เขียวไหม
เขียว เขียว
เขียวแต่กอล่ะแต่กอ
ก็แตกดีครับ แตกดี
อ่าแต่กอดีเนาะนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการยืดต้นเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับยืดต้นยืดปล้องอ่าละแน่นอนละว่าตอนนี้ราคาปุ๋ยแพงแล้วพี่มีการใช้ปุ๋ยลดปุ๋ยอะไรอย่างไรครับ
ปีนี้ใส่ไร่ละครึ่งลูกเองครับ
ไร่ละครึ่งลูกเอง
ครับ
ปกติรอบหนึ่ง
ลูก ลูก ลูกกว่า
ลูกกว่า
ลูก ลูกกว่า
อ่า
สมัยนั้น
คือตอนนี้มัน
ปีที่แล้วนี่แหละ <laughs> มากมายครับ
ตอนนี้มันราคาก็สูงอะเนาะ ได้ลดปุ๋ยแบบนี้แน่นอนมีตัวช่วยนะครับใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ถืออยู่เนาะ
ครับ อย่างนี้เลยครับ
อ่านะครับฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
ฉีดโฟทีซองสีน้ำเงินนะครับ ไปหนึ่งครั้งก่อนครับ
อ่า ไปหนึ่งครั้งก่อน
ไปหนึ่งครั้งก่อน
อ่า
ครับ
แล้วก็จะฉีดตัวไหนต่อ
ก็ซองสีน้ำเงินกับสีทองนะครับ
คู่กัน
คู่กัน
อ่านะครับ
ครับ
อ่ารวมๆแล้วพี่คิดว่าจะฉีดประมาณกี่ครั้ง
ก็อีกหนึ่งครั้งแน่นอน แต่อีกครั้งต่อไปก็น่าจะมีอีก ถ้ามีเวลาหรือว่ามีจังหวะก็จะฉีดครับ
อืมนะครับเพราะว่างานเราก็เยอะ <laughs> เออ
ครับ ด้วยแล้วก็ต้นทุนการฉีดบางทีมันสูงก็เข้ายาก
อ่า ก็
โดนก็แพงด้วย
ควบคุมเอาเนาะ
ควบคุมเอา
อ่าแต่อย่างน้อยก็อยากจะได้สักสามสี่ครั้งแหละผมดูแล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
อ่าครับเดือนละครั้งอ่ะน่าจะดี
อ่า
ครับ
โอเคอ่ะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอากลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีมาช่วยในการอ่าลดต้นทุนเนาะ
ครับ
นะผลลัพธ์นะครับคิดว่าถ้าเกิดใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีเสริมแบบนี้แล้วผลลัพธ์เนี่ยคิดว่าผลผลิตของเราน่าจะเป็นยังไงฮะ
ดูแล้วมันก็มาในทางที่ดีนะครับ ดี
อืม
ดีครับ
ค่อนข้างมั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจเลยครับ
อืมนะครับ
ชัวร์
ถือว่า <laughs> อ่าโอเคเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรที่ทำไร่อ้อยนะครับอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับนะฮะก็อ่าลองแบบพี่เขาก็ได้ครับเอากลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีของเราเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับอ่าฉีดไปก่อนพอมันงามพอมันเขียวก็ลดปุ๋ยเนาะ
ชัวร์ ครับ
อ่าอ่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่พาเรามาดูไร่อ้อยที่กำลังเติบโตแตกกอสวยงามเขียวเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับกับผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ